เพราะเหล็กลูกแค่นี้เองทีเคอย่าไว้เท้าซ้ายเยอะ ไปขวาอีกหน่อย อ่าแล้วมันเริ่มตัวซีมากขึ้นดีมากหมุนไปมันจะง่ายขึ้นทีเคเห็นไหมเขาลูกดีขึ้น
โอ้เออลูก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 สวยมากเลย
นะ หมุนกระแทกนิด
หกพันสาม
เริ่มมือซ้ายไปนิด ด้วยเนี่ยทีเคเวลาโปรยืนติดสังเกตไหมว่าตำแหน่งของโปรเป็นอย่างนี้ ดูนะสังเกตไหมที่เคโปร
ตัวต้องการตัวบี
นะแล้วทีเคยืนอย่างนี้ไหม
ครับ
โปรอยากให้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมอยู่ตำแหน่งไหน
ครับ
เพราะตำแหน่งโปรอยู่ไหนนะ ประมาณไหน
ค่อนขวานิดนึง ว้าว คือ that was so cool.
ใช่ป่ะเราหมุนตัวเอา ไม้ หมุนมาตามตำแหน่ง ปั่นเหลือเกินลูกนี้หยุดแล้ว ปั่นนะดูเลยไม่ต้องปั่นทีเคเราไม่ปั่นได้ไหมให้ไม้ไปอย่างเงี้ยทีเคไม่ไม้ ได้ไหม
ได้
เราไม่ต้องปั่นให้ไม้มันไปตามแรงเหวี่ยงของเรา อ่าดีขึ้น
ทำไมไม่อยากให้ปั่นนะครับ
มันลูกมันลูกมันจะสปินแบบมากเกินไปไม่ดี
เร็วเกิน
ตัวลูกทีเคโปรต้องการให้ลูกตกแล้วก็วิ่งไปแค่สองสามทีแล้วก็อยู่ ผมไม่ต้องการให้มันอย่างนี้เลยนะต้องการให้อย่างเงี้ยมันแน่นอนสุดละ ถ้าเราไปใช้ปั่นมันมากอ่ะบางทีมันไม่แน่นอนทีเค
ปั่นคือข้อมือนิดนึงครับ
ใช้ข้อมือเยอะไป
แต่ว่าสปินแต่สปินจะเยอะ
ปล่อยหมุนหมุนไม้ตำหนกจุดตก
สปินเยอะถ้าไม่ถ้าใช้ข้อมือก็คือต้องการสปินถ้าไม่ใช้เลยก็คือวิ่งสปินนิดนึง
ใช่ ใช่ ก็มันคือมันก็อยู่อยู่แล้วแต่มันแน่นอนกว่าไงลูกมันไม่มันไม่ไม่นั่นมาก ผมไม่อยากให้มันปั่นเยอะ อ่าสวย เนี่ยสองสามทีลูกเนี้ยโดดสูงสังเกตปะเพราะไม้มันยังลูกอย่างนี้อยู่ แต่ถ้าเราเป็นอย่างนี้เมื่อไหร่ที่เคไม้มาอย่างนี้เมื่อไหร่นะมึงเนี้ย
ครับ
มันจะง่ายกว่า สวยมากเยี่ยมผมชอบลูกนี้นะแต่นี่ฮุกหน่อย
ลูกนี้คือเคไม่ได้เน้นอะไรแค่ไม่มีข้อมือเลย
เออ ใช่ไม่มีข้อมือ ถ้ามีข้อมือไม้ต้องไม้ต้องตรงนะทีเคอย่าเข้าในนะ
ครับ
ไม้แนวไม้ต้องเป็นอย่างนี้นะทีเคหรือไม้เนี่ย
ครับ
ห้ามหมุนไม้ ไม่ต้องเอาใหม่ อ่าสวยไหมกว้างมา อ่าดี
เจ็ดพันหนึ่ง
เห็นปะ เยี่ยมอ่านั่นแหละ อย่ากระแทกนิดๆนะ ให้ลูกมันซอฟต์กว่านี้นี่ทีเค
ยังไงนะครับ
ให้ไปเหมือนให้มันให้มันหน้าไม้มันไปเองไม่ไม่ต้องไปอย่างเงี้ย หมุนเงี้ยหมุนเงี้ย ให้ตัวหมุนไม้ขึ้นไปครับ สวยมากอ่าเยี่ยมเนี่ย เห็นปะ อย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ย
ก็